สวัสดีครับ ผม ประพงษ์ไม้เจริญนะครับ เป็นที่ปรึกษาของงาน Motor Expo ที่จัดขึ้นที่เมืองทองธานี Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เราจัดขึ้นอย่างนี้ทุกปีนะครับ ปีนี้ก็จัดเช่นเดียวเช่นเดียวกันก็คือวันที่สองธันวาคมจนถึงสิบสามธันวาคม นะครับ แล้วเราก็ เป็นผู้เป็นผู้คณะจัดทำคณะจัดงานที่ เดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหม
เป็นผู้ครับแล้วพวกเราเป็น
พวกเราเป็น คณะจัดงานที่ พูดง่ายว่ามีความละเอียดละออและก็ มีวิสัยทัศน์ที่ไกลพอสมควร สังเกตได้จาก เราจะมีทีมงานของเราทุกปี ปีนี้เราจะมีทีมงานทีมงานของเราเนี่ยก็คือ whatever changes will be move on เห็นไหมครับว่าเรา คิด โดย ฝ่ายครีเอทีฟเราเนี่ยคิดตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่โควิดจะมา ก็คือพูดง่ายว่าเราไปแล้วโควิดก็มา เราก็คิดมาจนถึงว่าทันสมัยขนาดไหน นะครับ จากการนี้ผมได้สัมผัสกับพวกบริษัทรถยนต์ต่างๆ และก็พวกอ c เซสซอรี่ที่มาออกงานเนี่ยจำนวนมากมายนะครับ หลายร้อยแห่งด้วยกัน ก็ได้ มี ได้มา involve กับ พวกบริษัทต่างๆเนี่ยเยอะเลยได้เห็นว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นมายังไง เกิดมาเพื่ออะไรแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานเนี่ย ยังไงกับ สภาวะที่เพิ่ง ผ่านวิกฤตมาหยกๆเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะ ลึกมากบานปลายแล้วก็จะคุยกันไม่จบในช่วงเวลาอันสั้นๆนี้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องใน หลาย factor ด้วยกันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภาวะการเก็งกำไรน้ำมัน รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ภาคการเงิน และเศรษฐกิจด้วยของโลกนะครับ เอาสั้นๆดีกว่า อยากจะให้เราเน้นมาที่ธุรกิจของบ้านเรา ซึ่งผมคาดว่าเราน่าจะมาคุยกันว่า ปีนี้เนี่ย หลังจากที่เราผ่านโควิดมาเนี่ย เราควรจะ มีบทเรียนอะไรมาแล้วเราจะมีทางแก้ไขยังไงได้บ้างครับ ผมเห็นว่า ในช่วงโควิดนี้ จากคำที่กล่าวมาในอดีตเนี่ยวิกฤตถือว่าเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยควรจะต้องทำวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ นะครับ ถ้าเราอยู่นิ่งๆ เฉยๆ ไปจนถึง วันตายมันก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นมา สู้ว่าเราต้องสู้แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำเพื่อให้อยู่รอด แล้วถ้าอยู่รอดเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจ ถ้ามันจะตายมันก็ต้องตาย ช่วยไม่ได้ครับ เรื่องการต้องสู้เนี่ย เอ่อต้องบอกว่าอย่างนี้ ถ้าจะสู้ให้ผ่านไปได้เนี่ยจะต้องใช้ข้อมูล ซึ่งใน วงการรถยนต์เนี่ยเราจะมี การลงทุนในด้าน อาร์ แอนด์ ดี อย่างมากมายเลยครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยเป็น แสนแสนล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะให้ว่าเราจะดำเนินการไปยังไงให้รอบคอบ แล้วมันจะผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็เอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยเอามากลั่นกรองแล้วก็ apply ให้ใช้ให้ได้ถูกทางที่สุดเท่าที่จะทำได้ การตัดสินใจนี้เป็นเรื่องของมนุษย์นะครับ มนุษย์ถ้าเผื่อว่า มีเหตุและมีผล ตามสิ่งที่ ข้อมูลให้มา และเราใช้มันได้อย่างถูกทาง การตัดสินใจนั้นมักจะไม่พลาดครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมเนี่ย มันก็เริ่มมาจาก สิ่งร้ายๆต่างๆที่มนุษย์เราได้สร้างขึ้นมา ยกตัวอย่างก็คือ มลพิษซึ่งเรา จะฮิตกันมาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่า เขาจะโทษอยู่เรื่อยว่า รถยนต์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษเนี่ยอย่างกว้างขวาง และในทั่วโลกนี้ต้องยอมรับว่า ในยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย เขาจะมี ยูโรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนจะเป็นยูโรหกแล้ว เพื่อให้พลังงานที่คายออกมาจากรถยนต์เนี่ยสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจอยู่แล้ว นอกจากเรื่องรถยนต์เนี่ยมนุษย์ก็ยังได้คิดค้นถึง นวัตกรรมใหม่ๆทางด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้ก็ฮิตกันมากครับ อี วี ตอนนี้วิ่งมาใหญ่เลย เมื่อเร็วๆนี้เองทาง ค่ายรถยนต์ ไฟฟ้าของอีลอน มัสก์ ซึ่ง ได้ ผลิต คอนเซปต์หนึ่งล้านไมล์ ของรถยนต์ได้แล้ว แล้วก็คาดว่าจะ launch ในปีหน้า และปีหน้าเนี่ยเชื่อว่าถ้า launch ออกมาเนี่ยสักพักหนึ่ง ราคาต่างๆมันก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ทำให้ มีการ พูดง่ายว่า ในใน วงการรถยนต์ของประเทศจีนเองประเทศจีนต้องถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ ของรถยนต์ไฟฟ้า อันเดียวทุกแหล่งวิ่งวิ่งสู่ประเทศจีนตลอด นะครับประเทศจีนเนี่ย ก็ได้ ได้อานิสงส์จากอีลอน มัสก์อันนี้นะครับเทสลานะครับ ก็จะมีรถยนต์ของจีนอีกมากมายที่จะผลิตออกมาสู่ตลาด แล้ววิ่งมาสู่ไทย ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้ามาสู่ไทยเนี่ย พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าภาษีเป็นศูนย์นะครับ เฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า แต่ถ้ารถยนต์ที่ใช้สันดาป ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเสียภาษีตามเกณฑ์ครับเอ่อพวกนี้ต้อง เรียนตรงๆนะครับว่าควรจะต้องพัฒนา หา หาอย่างอื่นออกไปเพื่อที่จะให้ survive ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าต่อไปนี้รถยนต์แต่ละรถยนต์เนี่ย ที่ออกมาเนี่ยจะสมบูรณ์แบบมากเลยไม่ว่าภายนอกภายใน การตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมักจะเพียบพร้อมเลย เพราะฉะนั้น พวก accessory ต่างๆเนี่ย ก็ต้องพัฒนาในขั้นสูงขึ้นไปอีก พวกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องเปลี่ยนวิธีการดำเนินกิจการต่อไปในอนาคต นะครับมีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองที่จะคงอยู่ได้ ยกตัวอย่างเช่นฟิล์มกรองแสง การขัดเคลือบน้ำมัน ขับเคลือบแก้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ๋อถ้าบริการด้าน ขัดเคลือบสีเคลือบแก้วตามที่ผมพูดไปเนี่ยโอกาสจะเกิดเนี่ยมีมีพอสมควรนะครับ แต่เนื่องจากว่า คนในยุคใหม่เนี่ยอาจจะมีเวลาน้อยนะครับ การที่เขาจะมาใช้บริการเนี่ย ก็ พูดง่ายว่าต้องเลือก สถานที่บริการที่หนึ่งสะดวกสอง รวดเร็วและคุณภาพดีเป็นสิ่งสุดท้ายที่ต้องคำนึงถึงแน่นอน เอ่อพวกบริการรถสาธารณะเนี่ยโดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเป็นคนที่ ไม่สนับสนุน เพราะว่ามันเป็น บริการที่ทำให้ เกิด เจ้าพ่ออะไรต่างๆเนี่ยเยอะมาก นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่มีกฎเกณฑ์มาก รัฐบาลจะออกกฎอะไรมาอะไรเท่าไหร่เนี่ย ผู้ที่คุ้มกฎจะมีแล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกที่ทำให้เกิดคอส สูงกว่าปกติที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์ สิ่งที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์เนี่ย ถ้าเผื่อรัฐบาลคิดให้ดี ขณะนี้เนี่ยท่านนายกประยุทธ์ทำถูกแล้ว ก็คือ เอ่อรถไฟฟ้าต่างๆที่จะวิ่งกัน และเรื่องการจัดระบบรถเมล์ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่จะมีขนส่งระหว่าง ภาค ราง ไปสู่ซอกซอยของ ไอ้บ้านเราเนี่ยนะฮะมันก็จะถ้าทำดีพอเนี่ย ทุกอย่างก็คงจะไม่ต้องพึ่งมาก แล้วก็อีกหน่อย รถละรถระบบรางเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อว่ามันเจริญเติบโตได้ถึงระดับหนึ่งแล้ว คนอาจจะไม่พึ่ง พวกรถวินมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีน้อยมาก พวกวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมสนับสนุนด้วยซ้ำไปที่อยากให้มีแกร็บ นะครับที่ในบ้านเราเนี่ยมีอยู่เพราะหนึ่ง ไม่มีเรื่องอำนาจมืด อย่างที่สอง ก็ ประชาชนก็มีความปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากว่าถ้าเป็นระบบนะครับมันตรวจสอบไปได้ว่าไอ้ที่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็จะได้ อานิสงส์จากอันนี้ครับ ก็พอมีโอกาสบ้างนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยรุกหนักมากแล้วก็จีนเป็นแหล่งที่ผลิต ที่ได้ต้นทุนต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จีนจะเป็นพี่เบิ้มในอนาคตของยานยนต์โลกยานยนต์เนี่ยมี ได้สูงทีเดียว แต่ผมเชื่อว่า ไม่ว่าทุกชาติใดก็แล้วแต่ เมื่อเกิดมาแล้วมันก็ต้องต่อสู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุโรปและอเมริกาเอง ยังไงก็แล้วแต่เขาต้องหาทางที่จะขึ้นมาสู้กับ มหาอำนาจจีน ให้ไม่ให้จีนเนี่ยครองเป็นอันดับหนึ่งได้ง่ายๆนะครับ ภาวะโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราจะต้องแบ่งเราจะต้องมาดูส่องให้ลึกๆถึงวงการรถยนต์เนี่ย มัน ในบ้านเราโดยเฉพาะ เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยไม่ใช่เป็นแหล่งกำเนิดบริษัทแม่เลยสักแห่งหนึ่ง เราก็เป็นผู้ที่นำเข้ามาจะนำเข้ามาเป็นรูปของ ซี เค ดี หรือ เอส เค ดี ก็ตาม เราเป็นแหล่งประกอบเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่า ซี เค ดี หรือ เอส เค ดี เนี่ย มันก็ต้องพึ่งตลาดต่างประเทศ แล้วก็ตลาดภายใน ในช่วงโควิดนี้เราจะรู้ว่า supply chain เนี่ยติดขัดมากเลย จริงๆเนี่ยประเทศจีนเพิ่งจะเริ่ม ผลิต supply chain หลายๆตัวเนี่ยเมื่อตอนต้นต้นเดือนเอ่อ เมษาที่ผ่านมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว ทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สำหรับในประเทศไทยเอง ในอนาคตเนี่ย เราไม่ต้องหวังแล้วครับว่ามันจะ วงการรถยนต์จะบูมบามขึ้นมาเยอะ จาก สถิติที่ แหล่งเชื่อถือได้ คำนวณกันแล้วอยู่ในวงการตลาดเนี่ย เขาบอกว่า ตลาดรถยนต์ขายในประเทศเนี่ย จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว ซึ่งก็มีแนวโน้มเป็นจริงมาก ตลาด export export เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราผลิตในในเราขายในประเทศเนี่ยหนึ่งล้านคัน เราส่งนอกอีกหนึ่งล้านคัน export นอกเนี่ยปีนี้เนี่ยเราดูได้เลยครับ ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆที่เราส่งไปเนี่ยไม่ว่ายุโรปด้วยแล้วก็ออสเตรเลีย พวกนี้ครับ เวลานี้เราก็รู้แล้วแย่ทุกราย เพราะฉะนั้นเนี่ย export จะออกไปเนี่ย มันก็ลดลงผมคาดว่าคาดว่าเองนะฮะว่าคงจะ ส่งได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อปีที่แล้วก็คือประมาณ หกแสน คัน นะครับ รถยนต์มือสองเนี่ยตอนนี้ ผมเป็นห่วงมากสุดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อรถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยรถมือสองต้องพูดง่ายว่าละลายไปจากตลาด เสร็จแล้วก็จะต้องเป็นปัญหาฝากให้ทางรัฐบาลคิดว่า แล้วพวกขยะพวกนี้เนี่ยผมขออนุญาตขอโทษนะครับต้องเรียกว่าขยะ ขยะพวกนี้เราจะขจัดทิ้งยังไง มันมีอยู่อย่างเดียวก็คือรถ หรู เป็นมือสองเสร็จแล้วเนี่ย คนเอาไปสะสมเป็นรถโบราณเก่า ซึ่งก็ตอนนี้บ้านเราเนี่ยไม่สามารถที่จะนำรถ เก่าจากเมืองนอกเนี่ยเข้ามาได้ เป็นรถมือสองหรือว่ารถใช้แล้วแม้กระทั่งรถของนักเรียนก็เอาเข้ามาไม่ได้อันนี้เป็นกฎหมายเลย ที่เข้มแข็งมากไม่สามารถที่ใครเอาเข้ามาได้ มีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นครับ ช่องที่ว่าถ้าเป็นวัตถุถ้ารถยนต์คันนั้นเหมือนเสมือนกับวัตถุโบราณเนี่ย เอาเข้ามาเนี่ยเพื่อจัดแสดงเท่านั้นก็พอเป็นช่องเล็กๆที่จะทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้รถ ที่เป็นรถมือสองเนี่ย ต้องถือว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยที่จะต้อง สามารถจะเป็นรถดีๆที่จะเก็บอนุรักษ์เอาไว้เป็นรถโบราณได้ อีกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆว่า จะต้องละลายหายไปยังไง อันต้องฝากไว้กับทางรัฐบาลที่จะต้องคิดอันนี้ครับต้องบอกว่า บ้านเราเนี่ย โชคดีมีช่างฝีมือดีนะครับ ถ้าใช้ไปจนหมดอายุมันจริงๆเนี่ย รถยนต์มือสองเนี่ยสามารถใช้ได้ผมคาดเดาด้วยตัวเองว่าคงจะยี่สิบปีเนี่ยอยู่ได้ ในชีวิตผมเนี่ยผมเคยเห็นรถสามสิบใช้มีคนใช้มาหนึ่งสามสิบปีเนี่ยอยู่ สามสี่ คันนะครับถ้าจำจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ สามสี่ คัน เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ซ่อมแล้วก็ใช้แล้วก็ซ่อม เสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่องนี่ก็ต้องไปยึดเอาตลาดเชียงกงเข้ามานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพวกนี้เนี่ยเป็นกรณีที่น้อยมาก ยังไงก็แล้วแต่ ผู้ที่ค้าขายเกี่ยวกับรถมือสองก็ต้องเตรียมตัวครับ diversify บริษัทไปทางใดทางหนึ่ง หรืออาจจะ ไปทำเป็นรถเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผม ในณขณะนี้ผมยังนึกหาทางไม่ออกนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับเอ่อเรื่องเปลี่ยนรถน้ำมันมาเป็นไฟฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยแต่มีผู้ที่ทำแบบคล้ายๆไฮบริดปลั๊กอินนะครับ มีอยู่รุ่นหนึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็น รถของเครือโตโยต้านะฮะมีมีมีคนที่เอามาทำเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอื่นๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับ ต้องเอ่อขออนุญาตย้อนกลับขึ้นมาที่งานแสดงสินค้ารถยนต์นะครับ ต้องบอกว่า ในโลกนี้เนี่ยจะมี สมาคมที่เขาควบคุมและดูแลเกี่ยวกับการจัดแสดงรถยนต์เนี่ยโดยเฉพาะ ซึ่ง Motor Expo ของเราเนี่ย เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ได้รับได้รับการรับรองจาก สมาคมนี้ชื่อว่าอูฟรีนะครับอยู่ในเยอรมันนะครับ ทางนี้เนี่ยเขามองใน ลักษณะที่ว่าการจัดงาน แสดงรถยนต์เนี่ย มันเป็นงานที่ส่งเสริม การขาย และก็การพัฒนาของรถยนต์เนี่ยโดยแท้มันไม่เหมือนการ จัด งานสัมมนา งานแสดงคอนเสิร์ตงานอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันเลยพวกนี้จะเป็นเป็นเป็นตัวเอ่อเป็นเครื่องมือที่จะสร้าง ธุรกิจให้เติบโตได้เร็วที่สุดแล้วก็ ง่ายที่สุด ในขณะเดียวกันเนี่ยการจัดแสดงเนี่ยในโลกนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองสองจำพวก พวกที่หนึ่งเขาเรียกว่า business to business ก็คือ ไม่มีการซื้อขายในการจัดงานนั้น บังเอิญในประเทศไทยเราเนี่ยของงาน Motor Expo เนี่ยจะเป็น business to customer เขาเรียกว่า บี ทู ซี เพราะฉะนั้นเนี่ย การตายของ ธุรกิจ บี ทู ซี เนี่ยจะช้ากว่า ช้ากว่า บี ทู บี เยอะ เพราะว่า บี ทู ซี เนี่ยคนที่จะมาซื้อ มาขายเนี่ยต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ต่อให้โลกดิจิทัลจะมี การ พูดง่ายว่า ออนไลน์ Presentation อะไรยังไงก็แล้วแต่ ด้วยสินค้าที่มีราคาระดับนี้ คนก็ต้องมาสัมผัสต้องมาเห็นของจริง ดังนั้นเนี่ย งานแสดงรถยนต์แบบ บี ทู ซี เนี่ย ก็ยังคง ยืดต่อไปได้อีกประมาณสิบปีเป็นอย่างน้อยนะครับหลังจากสิบปีเนี่ยผมยังไม่สามารถคาดเดาได้ก็อยากจะให้เพื่อนๆในวงการนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจ โลกนี้มันไม่ดับสลายไปทีเดียวทั้งหมดนะครับ ห้องห้องที่หนึ่งปิดห้องที่สองก็เปิดได้ห้องที่สามก็เปิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่าน ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความตั้งใจจริง แล้วก็ศึกษาทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเนี่ย ประตูอื่นๆท่านก็สามารถเปิดได้ นะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของรถยนต์เนี่ย มันแน่นอนครับต้องเปลี่ยนแน่นอนและ จุดแรกที่ผมดูเนี่ย มันต้องเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับส, สะกิดใจให้ทาง ภาครัฐบาลช่วยดูแลการไฟฟ้าทั้งสามแห่งเนี่ย เพราะว่าการไฟฟ้าเนี่ยทั้งสามแห่งเนี่ยเป็นพวกที่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของรถไฟฟ้า เนื่องจากว่า ไฟฟ้าราคาถูกเนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าจากพระเจ้า จากพระเจ้าคือแสงอาทิตย์ครับ ในในเมื่อเรายังมีกฎหมาย ออของการไฟฟ้าเนี่ยพูดง่ายว่า ผูกขาดโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าถูกนี่โอกาสจะได้ใช้เนี่ยยากมาก Change to Chip เรียนให้ครบจบส่งแผนรอดแน่